ตอบได้ครั้งเดียว มา
อุ้ยดู
ดูด
เลือด
ยืด
ยุง
ปลิงปลิงไม่ใช่ยุงดูดเลือดเกาะ
ปิงดูดเลือดยืด หัว
โหน
ชะนี
ชะนี
เออ
ได้
คัน
โดน
เป็นขอ
พืช
พืช
หมามุ้ย
หมามุ้ยโอเค
มะ
เล็ง
ฉาย
แสง
คีโม
คีโมถูกต้อง
โอ้โห
โอ้โห
อ่าง
ลง
อุ้ยยากกว่าคำนี้ ลง
โอ้โห
สาว สาว
สาว
อาบอบนวด
ถูก
โอ้โห ทำไมเก่ง
ไปชี้เขาก็รู้ดิ ไม่ดีตรงชี้เนี่ย
คุณ
แม่
น้องทราย
น้องทราย
เตะ
ยา
จีน
กังฟู
โอ้โห
บิด
เ
ตาย
เงี้ย
เงี้ยน
เด็กแว้น
กลม
เปลี่ยนแล้ว
อ่ะอ๋อ
โอ้
แบก
เขา
นั่ง
เสลียง
ถูก โอ้โหอร่อย
หมู
หมู
ไข่
ฮะ
หวาน
ไข่
เออ
หวาน
หวาน
ดำ
เออ
พะโล้
เออ
โอ้โห
เนื้อ
เหนือ
เออ
โอ้ยโอ้ย
กินดิอย่าซอยดิ
เอาไว้
คุณจะไป
อะไร
เหนือ
เหนือโอ้ยอะไรเดี๋ยวให้เขาตอบให้เขา
เหนือแล้วโอ้ย
ไม่ใช่
ตอบให้เขาตอบ
เอาต่
ยังไงเขาตอบเหนือ
อ เอาใบให้ได้เหนือ
เหนือ
โอ้ย
อะไร
อะไร
อะไรทำอะไรอยู่
มึงทำอะไรเนี่ย
อีกคำนึงได้ไหมครับ
ซอย
ซอยซอยซอย
ซอยได้ไม่ได้แล้ว